ความเดิมตอนที่แล้ว
อันนี้ก็ไม่น่าได้แล้วป่ะมันมัน มันเราก็ต้องเสมอกันเดี๋ยวเนี่ยตายด้วยซ้ำ เออมันไม่ตายอ่ะอีกทีนึงสู้ก่อนตีก่อนเนี่ยเออมันก็ตีทีนึงตีกันตีอ๋อเอาว่ะชนะเลย คือเราแค่อวยพรว่าเราชนะกันพอคือแบบไม่มีอะไรมากนะผมแค่มันดวงมันดีก็ได้ ใช่ไหมไอ้พวกนี้ขี้โกง
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคครบโอเคแล้วเหรอวะโอ้ ตัวนี้ถือโล่แล้วโอ้ ตัวนี้น่าตีธรรมดาน่าจะเข้ายากอยู่แต่เราก็ต้องเอาตัวที่แบบนะ เดี๋ยวกันมาสู้กันผมก็หวังว่าจะชนะได้นะผมว่า โอเคถือโล่กันเลย แทงไปไม่โดนนั่นแหละเออโล่งไปนั่นแหละล้มแล้วเหรอเจ็ดตัวเลยแทงเต็มคอนะผมเรียบร้อยชนะได้ด่านนี้ด่านดวงนั่นเลยโอเคต่อไปด่านนี้ absolutely no ambush นะผม เหรอ ไม่มีสู้ตบดินแน่ๆไม่เชื่อวะ ตั้งชื่อมาบอกว่ามีแค่นี้ไงแต่ราคามันต้องสี่พันนะผม นึกออกปะสี่พันอ่ะสี่พันแต่ให้เราแค่นี้เหรอแน่ใจแน่เหรอ ไม่ค่อยเชื่อแต่เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ข้างหลังมาไหนข้างหลัง นี่ไง หลังก็มีนี่ไงไอ้ทุเรศเออโหย โอเคที่ฝั่งนี้กันนะเราต้องที่ฝั่งนี้ก่อนโอเคเราจะเอาตัว ไอ้นี่มานะแมมมอสมานำนำทัพนะผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะทีละตัวหลังต้อง เห็นแล้วหน้ามันไส้โอเคพวกเจ้าดูถูกพลังเราไม่ได้นะ เราจะเอาตัวนี้มากันด้านหลัง หันหลังไปเอาไม่หันหลังมาโอเคหันหลังได้โอเคได้ได้เคลียร์ตัวหลังไปโอเคที่เหลือก็ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้โอเค รอมันกลับมาหันกลับมานั่นแหละกลับมาฟาดคนที่ไปจ้าแล้วกลับมาหาพวกนี้ต่อ ไม่ซุ่มเลยจ้ะไม่ซุ่มเลย มาแล้ว ตัวเยอะจังวะ เยอะจังเลยอ่ะเยอะเหลือเกินนะเนี่ยฟุบไปเลยปลึบไปครึ่งหนึ่งครับโอเคทนไปต่อทนต่อนั่นแหละเออดีมากถึกไว้ทนไว้ทนไว้ทนไว้โอเคทนไว้แล้วรอจังหวะทีนึงนะผมจังหวะที่สองนะผมนั่นแหละชนเหยียบอย่างนี้ก็พอละชิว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 สิวสิวสิวตายหมดแล้วตัวเดียวสุดท้ายสวัสดีครับกลัวเหรอครับเนี่ยกลัวมันกลัวมันกลัวโดดตายด้วยแล้วตาย มีกลัวด้วยอ่ะน่ารัก โอเคโว้ชิบหายแล้วแมมมอส migration อ่าแมมมอสคาร่ามันบอสสู้ไงนะ berserker ป่ะ berserker เนี่ยโอเค berserker ผมว่า berserker สู้ได้มา berserker แล้วผม berserker หมู่เลยผมมามา berserker มันต้องสู้นะผม berserker แล้วมันจะเราสู้เราสู้ได้เพราะเราเคยสู้ให้ดูดูแล้ว มา berserker สู้มันฆ่าแมมมอสทั้งหมดให้ได้นะผมพุ่งไปนั่นแหละเออนั่นแหละเออเกาะเกาะเกาะนั่นแหละเออนั่นแหละตายสองตัวแล้วโอเค ตัวเดียวโอเคตัวเดียวสองตัวแล้วโอเคสองตัวแล้วโอเคที่เหลือสู้ไปสู้มันสู้มันฆ่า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 มันติดตรงนี้เลยติดตรงนี้เต็มเลย ฆ่ามันเร็วๆพุ่งไปติดศพแรกครับผมศพแรกที่เหลืออยู่โอเคไปได้ไปได้ไปได้โอเคหืมพุ่งนะตบตีพุ่งนี่แรงจริงตัวเนี้ยโอ้โหนี่แหละโอเคฟาดตบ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 เท้ามันตบเท้ามันรัวๆรัวๆเท้ามันเลยรัวๆนั่นแหละเออตายเอาอะเป็นไงล่ะ berserker ของเรานะผม อัดเต็มที่แรงๆนั่นแหละ berserker โหดจริงแล้วสู้กับแมมมอสนะผม berserker นี่ตัวตัวตัวช่วยเอาชนะเลยนะผมอืมเทพ ต่อไปโอ้โหเท้า พระเจ้าช่วย Tower Defense อยู่บนซะด้วยเอาไงดีบินสู้บินสู้บินสู้โอเคมาบินสู้บินสู้บินสู้ บินไปเลยล่วงไปแล้วเนี่ยพังพังพังเจ๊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 งหมดพวกนี้เจ๊งไปสามตัวเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย Defender เจ้าบนกากเลยก็เนี่ยโอเคบินไปบินไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Defender กากมากเลยนะ โอเคเจ๊งไปแล้วเนี่ยเจ๊งหมดนะคือเราไม่สู้ด้วยซ้ำมันน่าจะตายหายเองด้วยตัวเองนะผมว่า ดูสภาพเลยดิ เนี่ยทุบไปเรียบร้อยพังมันฆ่าตัวตายหมดเลยที่เห็นนะ มันขยับตัวไปมาก็ล่วงไปสามสี่ตัวพังหมดที่เหลือตีกันเองตีระเบิดตีตีเข้าไปหาตึกด้วยเจ๊งหมด ขำตายโอเคต่อไปด่านนี้ berserker เอาจริงว่ะ berserker นั่นไงตัวบ้าแล้วมี berserker สักวันหนึ่ง อืม แต่ผมว่าน่าจะถ้า berserker ใช้ตัวโล่หนึ่งตัวได้แล้วก็เอาตัว พวกสายปลาจัดการได้ผมว่าเอามา พุ่งหมาตัวโล่โอ้โห มันพุ่งผ่านหมดเลยว่ะ เจ็ดเด้ berserker โหดจริงเอาวะดวงก็ได้วะ มาพุ่งไปจะอ่ะตายคู่ ลงก่อนได้ไหม ลงมาล่างสิลงมาล่าง มาอยู่โอเคลงมาล่างอ่าหันแล้วก็ไปเอาตาย ลงมาตายนะตายง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะอุตส่าห์จะแบบเดินไปจะไปสู้อีกทีหนึ่งแบบชิวๆแบบแต่ตายได้เหรอเนี่ย โอเคต่อไป โอเค hiding barrel ถังที่ซ่อนอยู่โอเค อืมอ๋อตัวหูตัวรถว่ะมันเหมือนเนี่ยเหมือนจะแบบตัวทั่วไปแต่จริงเป็นตัวตัวเนี่ยตัวตัวตัวแว้นเด็กแว้นนะผมเด็กแว้นมากมายเด็กแว้นแปดคนเลยว่ะโอ้ โกงเนี่ยโกงเนี่ยถ้าเด็กแว้นเราต้องจัดการโดยการเอาตัวที่พุ่งไปโจมตีได้คือเอา berserker นะผม berserker น่าช่วยได้มา berserker มาเลย อ่ะพุ่งโจมตีนะผมมามันก็พุ่งโจมตีรัวๆนะผมโอเค berserker berserker นับร้อยแล้วพันนะผมมาพุ่งไปแว้นอาจจะ เจ๋ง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 ไม่โดนเหรอไม่โดนว่ะไม่โดนเอาเดินโดดข้ามมาเลยไม่คืออะไรโดดข้ามมาเลยคืออะไรเดี๋ยวเรามีความโจมตีที่รุนแรงนะผมกระทืบไปเรียบร้อยได้นั่นแหละเรียบร้อยกระทืบรัวๆกระทืบรัวๆครับผม แก๊งนี้ก็โอเคยังมีอยู่ได้ไปเลยเรามาเป็นหมู่คณะนะผมมาแล้ว berserker มาแล้วจ้าแว้นมันอาจจะโอ้โหพุ่งรอบสองนะผมพุ่งรอบสองพุ่งไปเรื่อยๆพุ่งไปเรื่อยๆเก็บรัวๆเก็บรัวๆ ตัวเลยลูกพ่อตัวสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วแก๊งอ่ะแก๊งแบงเลยรัวรัวรัวนั่นแหละกระทืบซ้ำนะผม berserker จัดการไม่ได้อย่างง่ายดาย เร็วมากต่อไป wall ในโอเคกำแพงอัศวินโอ้โหอัศวินเหรอเนี่ยอืมอัศวินมีห้าหกคนนะผมอยู่บนนี้ ผ่านโลกไปได้นะผมผ่านโลกไปได้ไม่ก็ berserker หมดเลย berserker ว่าสู้ได้ว่ะ berserker มา berserker มามั่นใจ berserker ตอนเนี้ย มั่นใจมาก โอเค berserker ต้องสู้ไปได้พุ่งไป นั่นแหละเกาะไปเกาะไปฆ่ามันฆ่ามัน berserker ฆ่ามันรัวๆลุมมันลุมมันแน่นลุมแน่นลุมแน่นลุมลุมไปเลยโอ้โหโล โลปิงไปแล้วร้อยแล้วนั่นก็ได้ครับนี่ปริมาณมากกว่าโอเค berserker โหดจริงว่ะผมว่า เจอตัวใหม่แล้วที่โหดจริงๆโอเค berserker คลั่งนะผมเก็บรวบเก็บเรียบเก็บเรียบพาไปเลยลูกพ่อพาไปเลยตีมาเลยตีมาเลย เก็บคิวรัวๆโลแล้วก็ช่างมันตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยเดี๋ยวก็โลผลักเอง พังโล่ไปพังโล่ไปแหละโล่หลุดไปแล้วโล่ไปนั่นแหละรัวรัวรัวต้องกลัวโล่ไปพุ่งไปนะลองตกเอาชิบหายแล้ว โอเคโอเคเรียบร้อยแล้วต้นท้ายแล้วตอนนี้ต้นท้ายแล้วนะผม อืมมันต้องกลัวตรงที่มันกันโล่ถึงเนี่ยผมกลัวโล่มากเลยตอนนี้ โอ้ไม่ก็ตัวเดียวเหรอไม่นะตัวตัวเนี่ยไม่นะไม่นะ berserker สู้เขา berserker อ่ะ berserker สุดท้ายล่าช็อตที่ไข่นะผมเต็มไข่ฟ้าเรียบร้อย อู้เกือบแพ้ berserker เก่งจริงๆนะผมไม่น่าเชื่อเลย เกือบแพ้โอเคเกือบแพ้โอเคอีกแล้วเหรอ Still nothing to see here เนียนนะเนี่ยเนียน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 กองฟางกับกองฟางอ๋อ berserker มาลูกพ่อมั่นใจว่าลูกพ่อสู้ได้เห็นแน่ๆลูกพ่อมาเรียงแถวเข้ามา berserker แถวเข้ามา พุ่งโจมตีไปเลยปรึบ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 โอเคเราดูน่าจะ ยากกว่าว่ะ ดูตีไม่เข้าว่ะไม่เป็นไรแต่น่าจะได้อยู่มั้งหรือเปล่าวะมันดูตีไม่เข้ามันดูถึกว่ะ ไม่นะโอเคกองฟางก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรต้องดังนั่งได้ดุมมาไปเรื่อยๆโอ้ my god ตียากตียากโอ้พวกนี้มันแพ้ทางว่ะ berserker แพ้ทางว่ะโอเคแต่พุ่งได้อยู่โอเค พอได้พอได้พอได้โอเคแต่ตายอยู่นะผมตายอยู่โอเคเรามีปริมาณเยอะกว่านะผมเน้นลุมมากกว่าก็สู้ได้อยู่นะผมเลิศอยู่ เริ่มเหนือเริ่มเหนือแล้วต่อไปวนเมดโอ้โห โจมตีตัวนี้เหรอเนี่ยใครตีก่อนได้ก่อนนะผมว่าไม่ก็ถ้าเกิดเราใช้ เอาตัวนึงมันรอดอีกตัวนึงใช้ตีก็ได้เนี่ยเนี่ยยิงธนูแค่แข็งใส่นะผมแล้วก็ตัวนี้ protector ล่อไว้ cover ไว้เผื่อฉุกเฉินนะผมโอเคนี่อ่า โจมตีไปปรึบไม่โดนเชี่ย ที่เหลือก็เสร็จตัวครับผมฟาดฟาด เพียงแค่ลุมตัวนี้ผมกระทืบให้มันก่อนที่มันจะมันจะตีอีกท่าหนึ่งได้นะผม โอเคตีไปตีไปยิงไม่โดนเหรอไอ้บ้า ฟาดไปตีตุดตีตุดไม่ตายได้ไม่โดนด้วยแหละ ไม่มีใครโดนใครนะผมตีไปเรื่อยๆเอาโดนเพื่อนอีกไอ้บ้า เอาโอเคโดนแล้วโอเคเรียบร้อยที่เหลือแค่รอมันตายนะผมเอาโดนเพื่อนหมดเลย แม่นเหลือเกินเนี่ยมึงแม่นเหลือเกิน เกือบเน้นแบบอ่าเน้น snipe ส่องจากที่ไกลแล้วก็เฮ้ยเพื่อนโดนตีไปก่อนสองทีก่อน เกือบแพ้แล้วนะ ให้ตายถึงต่อไปตอนนี้ Thrice Power โอ้โห ดาบเยอะใช่ดาบเยอะโอเคนี่ไม่ได้ว่ะมันไม่ถึงไม่พอ เอาวะเหมือนเดิม มันจะได้พลังของ berserker หน่อยเร็วปลึบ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 โอเคพุ่งไปปลึบกลางวงก็ตายหาผมว่าเรานี่ก็ตาย ตกลงแล้วอนาคินสู้ไม่ไหวนะผมตอนนี้ตายหาไปซะ โอเคเอาตัวอื่นมาสู้แทนเราตอนนี้ตีไกลแต่ผมว่าจะดีกว่าเพราะว่าเราเจอฝ่ายตรงข้ามเป็นตัว ดาบนะผมตีไกลสู้เขาไปนะผมโอเคเอา แล้วก็โล่อันนี้มา shield barrier โอเคมา หนึ่งตัวกันไว้ ปึ๊บนั่นแหละเออด้านหน้าไปแล้วนะผมเซตแรกไปแล้วต่อไปเซตสองไปแล้วเซตสามเซตสี่เซตห้า โล่ตัวเดียวเนี่ยรอดตัวเดียวได้เต็มที่เลยเนี่ยโอเค เลดเวอร์ที่เหลือก็แค่ร้อยมันมาใกล้ๆมาตายนะหรือเปล่าวะโอเค ตายอยู่ได้อยู่โอเคเริ่มตายเริ่มตายแล้วเริ่มตายแล้วโอเค ตายไปซะเหลือแค่ประมาณห้าหกตัวสุดท้ายนะผมเรียบร้อยล้มรัวๆนะผมสบายๆโอ้เพลินจริงๆเลยเกมนี้โอเคต่อไปเอา the archer นะผมธนูทั้งหมดเลยโอ้โห ธนูปกติตรงนี้นะตรงนี้ปกติอันนี้น้ำแข็งนะผม ต้องโลสู้โลสู้โลสู้ ว่าโลหมดน่าจะได้ปะ <laughs> โลหมดโอเคโลหมดเอามาแกงโลแกงโลแกงโลโอเคโลมาโลมาโลมา <laughs> ที่เหลือก็โลเสร็จแล้วก็เอาธนูมาใส่บ้างผมว่าน่าจะดีโอเคธนูสิบตัวนะผมโอเคมันอ่า โลก่อนนำหน้าธนูตามโอเค นั่นแหละเออฝั่งเราก็มี damage แล้วมีตัวโลกันไม่ให้โดนแช่แข็งได้นะผมเป็นไงล่ะเทพปะล่ะ ไม่สบายผมว่าสบายสบายนะผมที่เหลือแค่ให้ธนูช่วยยิงเนี่ยโอเคมันก็ยิงหลังนะแต่มีตัวโล่ข้างหน้าดักไว้อยู่หลายตัวด้วยกันก็ผ่านไปไม่ค่อยได้นะผมโล่กันได้เต็มที่ตายไปหมดซะตายไปหมด ตายไปหมดนั่นแหละเรียบร้อย ชิวต่อไปโอเคอู้ งูจะเข้าทิพหายแล้วงูงูโอ้พระเจ้าช่วยงู สู้ไงวะตอนนี้ฮะงูโอเคลองดูนะผมจะเอางูสู้กับน้ำแข็งนะผม มั่นใจผมมั่นใจว่าชนะได้โอเคเพราะว่าน้ำแข็งมันจะ damage ก่อนนะผม มั่นใจมั่นใจว่า damage ก่อน ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ผมเชื่อ damage มันจะถึงก่อนงูนะงูจะช้ากว่าแล้วตัวจะต่อตายก็อีกนานเหมือนกันนะผม เราต้องมั่นใจในตัวธนูเราว่าจะยิงแช่แข็งมันก่อนให้ได้นะผมปริมาณนี้ปริมาณสู้เลยตอนนี้นี่ปริมาณสู้โอเคมาธนูน้ำแข็งปะทะปะทะงูนะผมเริ่มนะบัดนี้ นั่นแหละไปแล้วโอเคงูก็มาต่อเรื่อยๆนะแต่เราไม่กลัวเรามีน้ำแข็งรัวๆนะผม อ่าเซตแรกตายแล้วเหลือเซตหลังนะผมมายิงไปเรื่อยๆนั่นแหละน้ำแข็งตายซะแต่ไปซ้ายหมดเออนั่นแหละนี่แหละนั่นแหละเรียบร้อยงูกันเลยโอเคตรงนี้เหลือเซตนี้นะผมยิงไปเรื่อยๆทะลุไปเรื่อยๆงูต่อช้านะผมเร็วเร็วเรื่อยๆมาเรื่อยๆตัวเนี้ยตัวหลังเนี่ยหลายตัวซ่อนอยู่เนี่ยยิงไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆยิงมาเรื่อยโอ้ชิบหายแล้วงูเยอะโอเคตัวนี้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 ยิงมาตัวนี้ยิงไปยิงมาดิยิงมานั่นแหละเออเต็มเต็มนั่นแหละเต็มเต็มไข่ตายห่าซะ โอเคเหลือใครวะเนี่ยเดี๋ยวนี้เอาคีตัวนึงตายไปเรียบร้อยแล้ว ใครเหลือใครใครใครรอดอยู่ โอเคนี่มีเนียนหนึ่งตัวนะผมมีเนียนหนึ่งตัวซ่อนตัวอยู่นี่ผมแอบอยู่หลังต้นไม้นะผมหลังต้นไม้แล้วจ้ามาแล้วจ้า เซฮายหันมาแล้วก็เตรียมผมยิงไม่โดนงูไม่โดนนะจ้า โอเคยิงไปไม่โดนอีกอะไรวะอย่าเบ้าสิดีๆหน่อยดีๆนะเด้งดิเด้งนั่นแหละเออเต็มเต็มอีกทีนึง อีกทีนึงลัดเข้าไปยิงไป รอยิงปับตายซะ เหลือใครเนี่ยเหลือใครวะ มีใครไม่ตายเหรอวะเดี๋ยวนะโหล อยู่ไหนวะที่เหลือตัวนึงน่าจะมีตัวนึงปะ มาทางนี้เหรอเดี๋ยวนะทางนี้ขึ้นไปไหนวะ ไหนวะไปไหนวะตัว คนนึงใครวะเดี๋ยวนะอ๋อแค่งูปะน่าจะแค่งูนะโอเคก็คือฆ่างูให้ตายก็เรียบร้อยแล้วโอเคธนูน้ำแข็งดีกว่าธนู งูนะผมงูมันลำบากตรงที่ว่างูมันต่อช้าแล้วก็มีชีวิตด้วยนะผมน้ำแข็งคือปักตายได้แล้วโอเคต่อไปด่านนี้เชฟเทียนว่ะโอโอเคเชฟเทียนอันนี้เหรอผมว่า berserker ดีกว่าว่ะ ไม่รู้สิ โอเคอ่ะช่วย ช่วยหลังด้วยโอเคมาเชฟเทียนนำหน้าไปปรึบเอาเลยเฉยอีบ้า แกโดนแช่แล้วโดนแช่แล้วเสร็จตัวแล้วโดนแช่ใช่ไหมโดนแช่นะครับผมไม่นะไม่นะโอ้ตายเอ้าอีบ้าเอ้ยตัวนี้มันตีไม่โดนไงตอนตอนพุ่งไปอะ เสียเปรียบโอเค โอ้โหแพ้ว่ะ มันตีไม่โดนไงถ้าตีโดนก็ก็ได้อะ มันตีไม่โดนอีบ้าพุ่งไปดีๆตีโดนมันไม่โดนแล้วเนี่ยอะไรวะ คืออะไรวะ โอ้ยบ้าเอ้ยเอาตายเหรอ มันมันกาดจังวะเนี่ยโอ้ย เชฟเทียน berserker จ๋าไหนที่โดนจ้ะนี่โดนไหม เอานะโดนนะโดนนะพุ่งไป อีกแล้วอ่ะ มันดอยจังวะผมว่าจริงๆนะเอานี่ออกไปผมว่าเอาตัวให้บัตรดีกว่าผมว่าหม่งเลยหม่งเลยเน้นหม่งเน้นหม่งนะผมโอเคพุ่งมาหม่งหม่งนั่นแหละเออหม่งน่าจะดีกว่าเนอะ damage นิดนึงนะผมถึงยอมตายก็พอได้บ้างหรือเปล่าวะ ไปวะเนี่ย ไม่น่าไหวว่าตีใกล้ก็โดนอยู่ดี หรือเอาอันนี้ว่ะเอาดาบสีผมว่าดาบสีน่าจะดีกว่าเพราะว่า ปัญหาคือมันมีตัวเดียวไงก็แค่เราแค่ตีให้ตายนะผม โอเคมาดาบสีนะผม ปึ๊บโหโหดจริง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  ตายสองแล้วว่ะโหตายสามแล้วว่ะโอเคสองสองอยู่โอเคตีไปตีไปตีไปเร็วๆตีไป โอเคชนะอยู่นะผม ปริมาณมากกว่าได้ก็สู้ได้นะผม มันโกงที่มันตีถึกแรงแหละถึกแล้วก็แรงด้วย โอเคอู้เดี๋ยวนะ tree แมมมอสต้นไม้แมมมอส แมมมอสห้าตัวโอ้โห ต้นไม้ที่ผมบอกนะผมแมมมอสเราแพ้ berserker นะผมเราแค่ berserker มาหมดก็พอแล้ว เราคิดเยอะมากนะผมลงมาเลยจ้าแมมมอสจ๋า แล้วก็เตรียมพุ่งเตรียมพุ่งนะผมเตรียมพุ่ง ช้าเอาเอียงตีลังกาเอานอนนอนเฉยหลับอู้งานหนึ่งตัวนะผมอู้งานหนึ่งตัว ส่งตัวอู้งานนะโอเคไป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  พุ่งไปนั่นแหละเออเกาะไว้เกาะไว้ตายหนึ่งตัวเรียบร้อยนะผมเรียบร้อยโอเคตัวนี้ก็นอนอยู่นอนยาวๆโอเคลุกว่ะลุกแล้วที่ผ่านแล้วลุกแล้ว พุ่งไปโจมตีฆ่ามันแมมมอสตัวที่สองฆ่ามันอืมมันฟาดรัวมันฟาดรัวเร็วฆ่าฆ่าชิบหายแล้วมันเอาว่ะตายว่ะฝั่งเราตายโอเคสองตัวแล้วเหลือสามตัวปะ สามตัวโอเคตัวนั้นติดอยู่ไม่เป็นไร ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันสามตัวโอเคเหลือสองตัวซ้ายฆ่ามันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งหนึ่งไปปะวะถึงวะถึงมากเลยอ่ะไม่นะไม่ไหวว่ะการเอาตัวเองเข้าแรกไม่ได้นะผมมันน้อยไปนะผมเราต้องเอาตัวธนูกันนะธนูน่าจะดีกว่าผมว่าอ่ะธนูน้ำแข็งนะผมโอเค <laughs> มา เราก็เน้นยิงนะผมยิงที่ไกลให้มันแช่แข็งนะผมนั่นเองนะ อ่าพร้อมแล้วก็ยิงเลย ไม่แช่ว่ะ โอเคแช่อยู่แช่อยู่โอเคแต่แช่ช้านะผมแช่ช้าโอเคเอาว่ะได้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 จะได้ผมมา กลับยุคน้ำแข็งก็เจ้าซะกลับไปเกิดใหม่จ้าโหย โหน่ากลัวเอาเอาว่ะเอาว่ะ ดูแบบเหมือนกับกลับไปเขาเลยกลับไปเกิดใหม่แบบแช่แข็งไว้ตายไปเนี่ยตายแล้วนะผมไม่โหดจริงว่ะแข็งโหดจริงมากเลยโอ้ตายสองนะผมเรียบร้อย โอเค ตายตายไงก็ต้องตายตายแน่ๆถึกแล้วไงเดินไม่ได้ก็จบนะผมเดินไม่ได้ โอ้โหเราทรมานมากเลยอะทรมานมาก โหดจริงตายสามแล้วเนี่ย ตายสี่ได้อันนั้นก็ตายนะตายห้าตายห้าหมดแล้วเรียบร้อยนะผม โอ้โหดูว่าโหดจริงอ่ะอันนี้โหดจริงการลุมโจมตีแต่ที่ไกลนะผมมาใกล้ไม่ได้ก็เสร็จเรานะผมต่อไปด่านนี้โอ้โห ถ้าบิ๊กแจมรถติด <laughs> รถติดนะผมด่านนี้ชนน่าจะตายห่างกันหมดแล้วผมว่าปล่อยให้มันโดนตีตายไปก็ได้ผมว่าเราก็แค่อยู่ support ไกลๆนะผม <laughs> ปึ๊บไกลๆพอโอเคที่เหลือก็คงโดนกันเองตายผมว่ามันชนเนี่ยเห็นไหมมันชนตัวเนี้ยเนี่ยติดติดติดแล้วชนปะ โอ้โหติดเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันก็ตายด้วยตัวเองมันก็ทำอะไรก็ได้มันตายเองนะผมไอ้พวกรถมันเนี่ยเอาที่ผ่านแล้วรอบหนึ่งตัวไม่นะไม่นะไม่นะโอเคแต่ตายดี โอเคแมมมอสมากันเลยยิงไปเลยเร็วๆเร็วๆสู้บันสู้บันสู้บันฝั่งนี้มาช่วย support แล้ว ยิงมันไปเร็วโอเคยิงไปที่เหลือติดตัวนี้ตัวหน้าครับเรียบร้อยเหลือตัวแมมมอสต่อนะผมแมมมอสติดติดโม้พุ่งมาโอเคพุ่งไปถึงพุ่งไปถึงดีดีดีตีไปตีไปนั่นแหละแทงไปเลยนะผมเร็วๆแทงไปที่ผ่านละมันมาใกล้ว่ะไม่นะไม่นะไม่นะอย่าพุ่งนะแทงไปเรื่อยๆเร็วๆเร็วๆสิวะแทงไปไม่นะสึกว่าตีไม่พอแทงไม่พอ มันยังไม่ตายอ่ะอะไรวะ มันต้องอยู่ข้างบนนะก็มันอยู่ข้างล่างผมถ้าเกิดอยู่นี้ก็ได้แหละถ้าเกิดมาตรงนี้น่าจะได้วะแค่ตีข้างบนอ่ะ <laughs> มันดันมาข้างล่างไงมันเลยโดนง่ายๆได้โอเคเปลี่ยนใจใหม่ลองนะลองดูว่าอยู่ข้างบนนะผม อึ๊บโอเค ข้างบนนะอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะ ถ้าไปนี่ก็งอนนะเนี่ยมันก็ไปแน่ๆผมว่ามันไปแน่ เดี๋ยวลองดูก็ได้โอเค มันไปเนี่ยมันลงเนี่ยมันไม่ดอมอยู่ข้างบนยาวๆไง โอเคได้ได้คือนี้ได้อยู่ตรงนี้โอเคข้างบนได้อยู่อ่าขึ้นไม่ได้ก็ได้เสร็จนะผมเสร็จเราโอเคเนี่ยเข้ามุมไม่ได้ผมแล้วก็อยู่เนี่ยอัดยาวอัดยาวนั่นแหละเอออย่างนี้แหละนี่ก็ติด <laughs> มาฝั่งนี้ผมฝั่งนั้นไม่ค่อยมีคนเลยฝั่งนี้แทนเสร็จตูดีครับตอนนี้เสร็จตูแน่ๆตายครับตายตายแน่ๆไม่น่ารอดไม่น่ารอดโอเคโดนธนูยิงแล้วนี้ตรงนี้จะเป็นตัว free damage นะผมเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้นะผม free damage โอเค มานั่นแหละตายเรียบร้อยโอเคกลับสู่ยุคน้ำแข็งนะผมที่เหลือฝั่งตรงข้ามนี้ โอเคมันเข้ามาแล้วมาแล้วระวังนะระวังนะฝั่งนี้ตรงข้ามเรายังมีตัวสู้อยู่ได้หลายตัวด้วยกันนะผม โอเคติดเหมือนกันนะตอนนี้ติดเหมือนกัน <laughs> น่ารักเชียวอันนี้โอเค โอ้โหก็ยังมีตัวนะ อ๋อยังมีตัวปลาหินโอ้โอเค ไม่เป็นไรสู้ได้โอเคตายนะผมที่เหลือแค่ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ยิงมันนะผมจากข้างบนนะผมเรียบร้อยอยู่นิ่งๆนิ่งๆไปลงไปนะลงไปลงไปไหนวะลงไปทำไมอ่ะอยู่นี่บนสิข้างบนสิอย่าลงล่างอย่าลงล่างลงไปวะอีบ้าลงล่างทำไมอ่ะ อีข้างบนก็ปลอดภัยแล้วอีบ้าเอ้ยชิบหายเลย มันมาข้างล่างคืออะไรเนี่ยมันแต่ละตัวเหมือนกับจะบุกบูเต็มที่อีง้อ อีธนูโง่อ่ะตายตายหมดธนูโง่เอ้ยยิงมันดิไม่ยิงมันวะมันเดินไปตายหมดจะ อะไรวะธนูมันง่าว ไอ้ธนูทุเรศ อ่ะลองงูสิงูไม่รู้งูตอดตอดตอดตัวนี้ไหมแต่ผมว่าระยะยาวงูอยู่นานกว่าดีกว่านะผมดีกว่าดีกว่าตัวนั้นนะดีกว่าตัว น้ำแข็งเพราะว่ามันอยู่ยาวอยู่ยาวโอเคงูต่อได้ปะเนี่ยงูต่อได้ปะวะ <laughs> ไม่ชัวร์แล้วว่ะงูจะมีพลังพอไหมเนี่ย โอเคมันขึ้นไม่ได้นะว่าไปมันขึ้นชิบหายแล้วมันขึ้นบันไดว่ะ ผิดแผนผิดแผน mayday mayday ชิบหายแล้วขึ้นบันไดได้ด้วยเหรอ โอ้ shit ขึ้นบันไดได้ด้วย โหดแต่ว่าเนี่ย โหดไปแล้วนะมึง โหดกันไปแล้วโอ้ยผมจะลองดูแมมมอสหนึ่งตัวเพื่อสู้นะผมแต่ว่ามี support ในการที่เอา เอาเดี๋ยว <laughs> อย่าห้อยอย่าห้อยไม่ดีไม่ดีอย่าห้อย เอาน้ำแข็งมาช่วย support นะผมที่เหลือโอเคแมมมอสสู้ได้นะผมแต่ว่าแมมมอสจะอยู่ชะลอด้วยกันโดนน้ำแข็งกัดรัวๆนะผมโอเค ที่เหลือก็หวังว่ามันจะสู้ได้นะผมเอาติดอีกชิบหายแล้ว โอ้มันติด <laughs> ไอ้ตรงนี้ติดนิดอ๋อไปไม่ได้ จะอนาจใจอะไรขนาดนี้ อยาก <laughs> จะร้องไห้โอเคเข้ามานั่นแหละโดนน้ำแข็งไปเรื่อยๆพุ่งไปโจมตีนั่นแหละเออ สู้มันสู้มันสู้มันฝั่งเราสู้มันสู้มันโอ้โหแทงโอเคชนชนชนไปชนสู้ชนสู้โอเค จะได้อยู่น่าจะได้อยู่ฝั่งเราดีกว่าเพราะว่าฝั่งเรามีนี่ไงตายแล้วไงมีน้ำแข็ง support นะผมโอเคที่เหลือแค่อีกตัวนึงนั่นผมฝั่งตรงข้ามเอาตายตายดีเหรออะไรวะ โอเคผมพยายามจะ challenge ตัวเองโดยที่ไม่ใช่พระราชาในการเล่นเพราะได้ข่าวพระราชาเป็นตัวที่ โอ พี มากนะผมตัวละครส่วนใหญ่เกือบทุกตัวนะผมสามารถที่จะล้มได้โดยการใช้พระราชาจัดการพวกนี้โดยเฉพาะได้ข่าวแมมมอสก็แพ้พระราชาเพราะถึกกว่าตีใกล้แล้วมันตัวตัวโดนโดนกันอย่างเงี้ยน่าจะชนะได้ง่ายนั่นเองนะผมผมเลยไม่คิดจะใช้พระราชาเลยแต่เนื่องจากว่าหลายคนเรียกร้องอยากเห็นพระราชามากๆผมเลยคิดว่าด่านนี้จะเหมาะที่จะเอามาเล่นตั้งหน่อยนะผม แล้วก็แต่ผมจะนับว่าไม่เป็นการชนะนะผมผมจะลองดูว่าถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดชนะด้วยพระราชาแล้วผมจะใช้วิธีอื่นหาวิธีที่จะชนะโดยการใช้ตัวละครที่ผมคิดเองก็จะทำได้ไหมนะผมเพราะพระราชาน่าจะเก่งไป <laughs> ใช่ไหมโอเคมา อึ๊บอย่างนี้ได้ไปดูสิผมไม่เคยลองจริงๆกันนะพระราชาเนี่ยแต่ก็น่าจะน่าจะเก่งแหละเพราะว่ามันทั้ง เดี่ยวๆแล้วก็ถึกได้นะผมแล้วก็ตีแรงๆนั่นเองโอเคมาอึ๊บ โอเคโอ้โหเออว่ะ ไม่กี่วิตายแล้วสุดยอดโหดจริงถึกจริงแล้วก็ตีแรงจริงด้วยถ้าสู้ตัวตีระยะใกล้เดี๋ยวไม่รุมมากก็น่าจะสู้ได้ง่ายนะผมอาจจะมีพอสู้ตัวรุมได้บ้างนะผมถ้าถ่ายพวกแมมมอสหรือตัวใหญ่ๆที่แบบว่าเน้นเน้นปริมาณน้อยๆแต่ว่าเน้นโหดๆอ่ะพระราชาสู้ได้หมดเท่าที่ผมเห็นนะก็จริงเลยนะผมระยะมันตีเป็นตัวตีใกล้ที่ระยะดาบกว้างด้วยนะผมที่เห็นนะดาบกว้างกับใครมันเลยได้ตีก่อนด้วยเช่นกันแล้วก็ รู้สึกตัวตัวตัวตาตัวรุมหลายตัวมันก็ยังไม่ตายนะผมเพราะมันถึกมากเลยด้วยแต่ว่ามันโกงไปอยู่ <laughs> รู้สึกมันโกงกันไม่รู้อะ เหลือพระราชาตัวเดียวเหรอโอเคพระราชาได้ตายไปสองปะอันนี้ก็ติดตรงนี้นะผมวันนี้ก็ <laughs> นะรอดปะเนี่ย เดี๋ยวว่าพระราชาจะเยอะไปนะผมเพราะว่าพระราชาอาจจะต้องเป็นตัวตีตัวเดียวพอไม่ก็สองตัวก็พออะไรเงี้ยสามตัวมันเยอะไปนะผมเพราะว่าโดนตัวตัวพวกนี้มันรุมได้นะผมตัว speed รุมได้ <laughs> โอเคแต่ก็ดูมีความหวังพอสมควรนะผมโอเคดูพัฒนาขึ้นกว่าเดิม โอเคอันนี้เดินมานี่แล้วโอเคอ้าว เอาชนะแล้วโอเคโอเคโอเค อ๋อนี่พระราชาอยู่โอเคโอเคพระราชาอยู่อ๋อถ้าให้ดูจากตัวที่เมื่อกี้เราตายไปด้วยก็คิดว่าพระราชาน่าจะหนึ่งหนึ่งกับแมมมอสได้จริงนะ <laughs> ชนะด้วยนะผมเพราะแมมมอสเน้นเน้นปริมาณมากกว่าเพราะแมมมอสตัวใหญ่เลยฆ่าหลายตัวพร้อมกันได้ส่วนพระราชามันเน้นไปที่ตัวเดียวๆที่ตัวที่ตัวจัดการไปเลยว่าตัวใกล้ระยะดาบที่ไม่ถึงก็ฟาดฟาดฟาดไปหมดนั่นเองนะมาเดี๋ยวขอลองทีนึงแล้วกันนะด่านนี้ดูว่าถ้าเกิดไม่ใช่พระราชาจะมีวิธีชนะได้หรือไม่นะผมมา เอาตัวปลามึนไหม <laughs> นำการปลามึนกันนะผมปลามึนสองตัวโอเคปลาให้มันมึนก่อนที่เหลือก็ใช้เคียวฆ่าไปถ้ามันดูจากตัวที่พระราชามันเก่งก็ต้องเอาตัวที่ตีแรงมาสู้แทนนะผมแต่ไม่ถึกมากก็คือเอาเคียวหลายตัวนะผมดูดิได้ไหมปลาไปให้มึนโอเคมึนก่อนนะเสร็จแล้วก็ฟาดไปโอเคเคียวฆ่ามันฆ่ามันเน้นฆ่าพวกนี้เลยโอเคนั่นแหละเคียวแรงว่ะเคียวแรงเคียวแรงอยู่ โอเคโอเคเคียวไปสู้มันตีมันตีมันตีมันแต่น่าจะแรงไม่พอผมว่ามันน้อยไปอะ โอเคตอดไปตอดไปเอาตายแล้วโอเคตายเอาตายสองวะโอเคเคียวแรงพอเคียวแรงพอเอาวะโอ้เคียวแรงพอนะผมที่เหลือเคียวสู้นะผมกับที่เหลือตัวเล็กๆที่เหลือ เออว่าเคียวแรงดีโอเคสู้มันนั่นแหละตาย ลุกขึ้นมาเหรอโดนปลาเหรอจ๊ะปลาอู้ตาตีมัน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 อย่าเพิ่งไปมันปลาตีมันสิแบบตีมันโอเคนั่นแหละไม่พอว่ะ เคียวแรงจริงใช่แต่ปัญหาคือ ไม่พองั้นโอเคลุมเทียฝั่งนะผมว่า อ่าฝั่งนี้อย่างนี้ฝั่งนี้ได้อยู่นะเมื่อกี้เราเอาตัวอื่นมาตรงนี้ด้วย support เพิ่มเติมนะผมเช่นตัวน้ำแข็งโอเค เออมา เอาตัว ตัวล่อดีไหมผมว่าตัวล่อดีกว่าผมว่าเอาตัวล่อเป็นช่วงฝั่งนี้นะโอเคปึ๊บโอเคบาสฝั่งนี้โอเคบาสฝั่งนี้อ่ะ มีตัวล่อมีตัวน้ำแข็งมีโอเคมีเคียวนะผมช่วยโจมตีอ่ะโอเคมาอย่างนี้น่าจะได้อยู่ โอเคมันมาฝั่งบนได้พี่ผ่านแล้วมันเล็งตัวนี้มันเล็งฝั่งนี้มันไม่มีตัวตัวดักให้เราอ่ะโอเคตายแล้วแต่โอเคโอเค นั่นแหละโอเคยังมีเคียวอยู่หลายตัวนี้ฝั่งนี้โอเค เทียฝั่งเทียฝั่งนะผมเทียฝั่งเทียฝั่งโอเคได้อยู่ได้อยู่เพราะว่ามันในฝั่งนี้จะมี support ทั้งน้ำแข็งแล้วก็ support ทั้งเคียวนะผมเอาว่ะได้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 โอเคตอนนี้ติดด้วยเราก็เน้นปลาเรื่อยๆผมเน้นต่อเรื่อยๆโอเค เอาว่ะรอดอ่ะตอนนี้รอดได้อยู่ได้อยู่โอเค อืมจะมีตัวหลังจะมีตัวพวกนี้เนี่ยตัวตัวโฟตัวปลาอยู่ลองนะแต่ว่าน่าจะได้น่าจะได้ ขอแค่ต่อแล้วตัวที่ตายนะผมตรงกับตัวแมมมอสตายนะผมน่าจะได้อยู่เคียวตรงนี้ยังมีอยู่ยังมีเคียวอยู่โอเคโอเคเคียวยังมีอยู่สี่ห้าตัวโอเค ไปลุยเคียวลุย เสร็จแน่เคียว มาฟาดเลยเคียวไปฟาดไป อัดรูนี่แล้วอัดรูไปเนี่ยอ่างงผ่านมาให้โดนตีนะผมตอดเลือดตอดเลือดเลยรัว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 เอาเลยเลยแหละเคียวฟาดหน้ามันนั่นแหละปึ๊บไปเรียบร้อยตายยังไม่ตายนะผมเรื่อยเรื่อยเอาอีกเอาอีกเตรียมฟาดเตรียมฟาดเตรียมงานเตรียมงานเตรียมงานแล้วฟาดไปนั่นแหละตายเรียบร้อยเป็นไงล่ะ เสร็จตูที่เหลือเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวโอเคเหลือรถอีกคันหนึ่งนะผมไม่มาดิ เตรียมลุยไปไม่ได้ติดตรงนี้อยู่คืออะไรวะ อันนี้คือเนี่ยมันติดศพวะเห็นนะตรงนี้มีตัวเหรอ โอเคมาตรงนี้ ตัวไหนวะตรงนี้คือมาหาใครหาใครวะเห็นนะฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ตรงนี้มีใครเนี่ยเห็นนะตรงนี้คือข้างบนเหรอ เอ๊ะมันมีข้างบนนี่คืออะไรเดี๋ยวนะเนี่ยโอเคมาแล้วนะตรงนั้นไม่น่ามีใครนะ <laughs> มันเดินทำไมเนี่ยจะบ้าเหรอ โอเคมาแล้ว แทงมันแทงมันเร็ว ดูใส่หน้ามันโอเค ป่าเรื่อยๆป่าสู้ป่าสู้โอเค ยิงมานั่นแหละเออเต็มเต็มนั่นแหละโอเคตัวนี้ตัวท้ายนะตัวท้ายที่เหลืออยู่ตัวปลาโอเค โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคดูไปแล้วได้แล้วนะผมตอนนี้ก็ได้เวลาตัวเคียวที่เหลืออยู่ที่ดักรอนะผมธนูดักรออยู่ตอนเนี้ยจัดการมันเร็วเร็วฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไม่นะไม่นะชิบหายแล้วเหลือเคียวกับตัวนี้นะชิบหายแล้ว มันทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ยทำบ้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่เห็นมีใครตรงนี้เลยอะไรวะตีมันเร็วตีมันเร็วฟาดมันโอเคไม่โดนไม่โดนไอ้บ้าชิบหายแล้ว คือน่าจะชนะแล้วเมื่อกี้แต่โอเคตัวบัตรบอลสุดท้ายแพ้อะไรวะ มันง่าวอ่ะมันติดอันนั้นน่ะ ผมว่าตัวบาสไม่ไม่มีประโยชน์นะผมว่า อย่าใช้ดีกว่าผมว่าจริงๆเราคิดมากไปว่าเราจะจัดการเร็วๆนะผมผมว่าเราเปลี่ยนใจเป็นอยู่แนวหลังดีกว่าเลนหลังอะ <laughs> เลนหลังเลยคิดว่าไงถ้าเกิดเลนหลังอาจจะดีกว่าเพราะว่าจะได้ support ค่อยๆมาให้ค่อยๆมาให้มันมาใกล้ก่อนนะผมเราทำการเอาเน้นพวกตายหมู่ก่อนมาตรงนี้นะโอเคเน้นเลนหน้าอย่างนี้ก่อนโอเค ก็คือสมมุติว่ามันมาล่าสุดน่ะมันมาก็คือมันจะตายอัดทางข้างหน้าไว้ <laughs> แล้วก็เคียวเหมือนเดิมผมว่า Harvester work สุดเพราะว่าความแรงของมันนะผมว่า โอเคที่เหลือก็ธนูมาเยอะๆโอเค แล้วอันนี้เราเน้นที่ช้าๆนะผมผมว่าผมแอบดูทีนึงมันไปได้ว่ามันมีปัญหาตรงที่มันมาทางนี้แหละมาเข้ารูนะติดเหมือนกันหรือเปล่า โอเค อันนี้โลอันนี้คงไม่รอดแน่เนี่ยมันจะติดตรงนี้ปะ มันก็ โอเคเหมือนจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ <laughs> เออมันก็ไปได้ดีคืออะไรวะโอเคตายแล้วตายแล้วตัวนี้ ต้องพยายามให้เคียวมันช่วยจัดการผมว่าเคียวจัดการได้ถ้าเกิดว่าตอนตอนที่ในมอสเนี่ยมันแบบว่าหันหันโจมตีหันในตัวเนี่ยโอเคเอาว่าได้สองตัวเฉยเลยโอเคโอเคนี่ได้ได้ได้โอเคตอนนี้เคียววิธีการของเราคือการล่อให้ตัวละครเข้ามาดูนะผมแล้วก็จัดการลงอัดรูตรงที่แล้วโอเคมันว่าค่อยๆลงไปเรื่อย <laughs> ลงไปอืบลงไปใต้ดินโดนดูดไปนะพลังงานอย่างดูดไปว่ามันใหญ่เกินโอเคเอารอบนี้มีเคียวยังเหลือรอดอยู่เยอะนะผมเอาอ่ะ work เฉยเลยทีนี้ก็เหลือแค่เหลือใครวะเนี่ยแล้วมันต้องมาติดผมไม่ค่อยมั่นใจเออนะเสียงอะไร ไม่ค่อยชัวร์ตรงเนี้ยคือเวลานี้มันมักจะ มักจะไม่มีโผล่มามันหายไปไหนไม่รู้ <laughs> อยู่ไหนวะมันเหมือนกับจะเกี่ยวตรงนี้เหรอตัวนี้อยู่นี่ไงอยู่นี่ตัวที่สองมันนอนนอนเล่นชิวๆแทงไปแทงก็โดนแทงโดนแทงโดนไม่โดนไกลไปแทงดีสิแทงดีมันถือเคียวมันต้องมีระยะการถอยไปนิดนึงไม่ใช่ถือใกล้ไปได้ไกลแล้วติดดิเอานั่นแหละเออเต็มเต็ม <laughs> ชนะเว้ยโอเคถือว่าคือที่ผมแพ้นานเพราะว่าผมมัวแต่ตั้งใกล้ๆนะผมตามชื่อด่านมันบอกว่า traffic jam ไงมันแปลว่าการจะติดขัดก็คือมาติดตรงแถวนี้หรือผ่านไม่ได้ อย่างนี้นี่เองมันแคบไปผมไม่รู้เหมือนกันนะโอเคหลบได้ไหมหลบได้ไหมเออหลบไปนั่นแหละเออไปไปไปเออล่วงล่วงทำไมมันล่วงไม่ข้างล่างทำไมวะเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงโดด เราเป็นคนล่วงสิตอนโอ้โหแต่ละตัว จมน้ำตายห่าหมดเลย